พูดด้วยเสียงแทนการพิมพ์ในมือถือ Samsung หรือ Android ทั่วไปนะคะ ใครที่พูดด้วยเสียงเป็นภาษาไทยไม่ได้ในการตอบแชทนะคะ สามารถตั้งค่าได้ค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ พูดด้วยเสียงแทนการพิมพ์ในมือถือ Samsung นะคะ เครื่องใครที่พิมพ์ด้วยเสียงแทนการพิมพ์ไม่มีภาษาไทย เราสามารถเข้าไปปรับเป็นภาษาไทยได้ที่ตั้งค่า เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วให้เราเลื่อนไปที่เมนู การจัดการทั่วไปนะคะ แตะเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นให้ไปที่หัวข้อ การตั้งค่าและแป้นพิมพ์ แตะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เลื่อนไปที่หัวข้อ Input เสียงนะคะ แตะเข้าไปได้เลย ในหัวข้อ Input เสียงนะคะ จะมี 3 เมนู ให้เราเลือกเมนูที่ 2 ค่ะ การพิมพ์ด้วยเสียงของ Google นะคะ แต่ถ้าเราเลือกการพิมพ์ด้วยเสียง Voice นะคะของ Samsung อันนี้จะพูดได้แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เพราะส่วนใหญ่ตัวเครื่องจะตั้งค่ามาแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์ด้วยเสียงเป็นภาษาไทย ให้เลือกหัวข้อที่ 2 นะคะ พิมพ์ด้วยเสียงของ Google กดกลับออกมาค่ะ ตัวอย่างเราตอบแชทไลน์กับเพื่อน แตะเข้าไปที่ไลน์สังเกตว่าในคีย์บอร์ดของเราจะมีไมค์อยู่ 2 ตัว อันนี้คือไมค์พิมพ์ด้วยเสียง ส่วนตัวบนคือไมค์ข้อความเสียงต้องแยกก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเสียง ตัวอย่าง ถ้าเราจะพูดหรือสั่งอะไร เป็นข้อความเสียงก็ส่งเป็นแบบนี้ จะแยกกันนะคะ ส่วนไมค์ที่2นะคะ ไมค์ด้านล่างคือไมค์พิมพ์ด้วยเสียงแทนการพูด แตะเข้าไปที่ไมค์แล้วเราก็พูดออกไปได้เลยว่าเราต้องการที่จะตอบแชทอะไรนะคะ ตัวหนังสือก็จะเด้งมาแบบนี้ เราสามารถส่งแชทได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ด้วยเสียงแทนการพิมพ์สำหรับใครที่ตอบแชทเยอะๆนะคะ แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าการพิมพ์ด้วยเสียงแทนการพิมพ์จะสะดวกสบายเวลาที่เราใช้โต้ตอบนะคะ บางคนพิมพ์ไม่เก่ง แนะนำให้ใช้วิธีนี้ได้นะคะ วิธีนี้นะคะสำหรับมือถือรุ่นไหนที่ไม่มีการพิมพ์ด้วยเสียง แนะนำให้โหลดแอป Gboard ที่ Play Store ได้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทุกเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ วิธีนี้จะให้เราพิมพ์ด้วยเสียงแทนการพิมพ์ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ